โอ้โห
เดินแบบธรรมชาติเลยบอกโอ้คุณอันฟิตมาก เอาทำเวลาครับผมเหลืออีก20 นาทีสุดท้าย
โอ้โหนะครับขึ้นทางลัดมาครับมาครับผมโอ้โหนะครับผม ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วครับผมจุดไฮไลท์นะครับของน้ำตกภูถ้ำพระนะครับ จุดนี้วิวดีมากๆนะครับผม
เขาสั่นจุดจะตายเอาอีก
ไปแล้วครับผม โอ้ ไปโอ้ โอ้ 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 สวัสดีครับผมaunคนหลงป่าครับ ก็คลิปนี้นะครับผมยังอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม คลิปนี้นะหลังจากที่นะครับคลิปที่แล้วนะครับผมพาไปชมภูทอกเนาะนะครับผมถ้าใครยังไม่ชมนะครับกดไปชมได้นะครับในคลิปที่แล้วบอกเลยว่ามหัศจรรย์มากนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมจะพาไปนะครับผมเล่นน้ำตกนะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 3:30นะครับก็หลังจากเดินภูทอกเหนื่อยๆนะครับเราก็ไปเล่นน้ำตกเย็นๆกันนะครับผม
สวัสดีครับ บาวลานี่ชอบเข้าป่าครับผม
นี่ครับแล้วก็นะครับผม
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
แนะนำดิ
สาวผู้พันพาแซบค่ะ
นะครับ ผมต้องยอดด้วยใช่ไหมเนี่ย
ย่อยากค่ะทุกคนแก้วตาพาเลาะค่ะทุกคนไป
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนติดตลกมาครับ ออกจากจังหวัด เดิมเนี่ยติดตลกหมดเลย
ไปนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือ2เนาะนะครับกำลังจะเดินทางไปยังน้ำตกถ้ำพระนะผมตอนนี้เขากลับหมดแล้วนะ
เขากลับหมดแล้วนะครับเรามา
คือเราเพิ่งมาเลยครับคือเขาเพิ่งนะครับขึ้นเรือกลับออกมานะผมเพราะว่ามันเย็นแล้วนะแต่เราเพิ่งลงไปเนาะไม่เป็นไรเราเหมาเรือไปเลย
เรารีบดีกว่า โอเคเหมาเรือเลยไหม
ไปครับผมไป
200 บาทก็เหมือนกัน
ครับตอนนี้เราก็มาซื้อตั๋วก่อนนะครับคนละจักบาทครับ
10 บาท
คนละ50 บาทเนาะ
ตอนนี้ให้คุณอันซื้อตั๋วครับผม
4 คน
4 คน
ครับผม
20 บาท
20 บาท
200 200ครับผม
สแกนจ่ายได้ป่ะครับได้อยู่เนาะ
คนละ 50 บาทครับผมต้อง มีค่าเรือเนาะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ก็เยอะ
ปิดกี่โมงครับพี่
ปิดประมาณ 4:30
โอ้
อ๋อแบบเราเข้าไปนี่ปิดกี่โมงครับ ปิด
4:30ครับ
อ๋อ
5 โมงก็จะลงมา
อ๋อ5 โมงนะครับคือออกมา5 โมง
ปิดอ๋อปิดเข้านี่คือเข้าไปนี่
4 โมงครึ่ง
ปิด 4:30 อ๋อ
แล้วก็ออกมา5 โมง
ไม่เกิน5 โมง
ครับ
โอ้นั่งเรือก็หมดเวลาเลยต้องมาสักบ่าย 3เนาะ
200 บาทนะครับ
โอเคครับผมสำหรับท่านใดที่อยากมาเที่ยวก็ต้องมาประมาณ
ครับ ขับไปไกลป่ะครับ
บ่าย 2บ่าย 3
1 กิโลครับประมาณ 1 กิโล
โอ
เรือนี่คือ1
้
กิโลนะครับและเดินเนี่ยครับผม
ประมาณ 1 กิโล
ประมาณ300 เมตร
อ๋อ300 เมตร
อ๋อเดิน 300 เมตรไปโอเคครับผม
โอเค ครับ นี่ครับ
ไปครับ
ไปนะครับผม
เดินทาง
น้ำตกปิด
นั่งเรือ 1 กิโล
4 โมง
คนละ50 บาทนะครับผมถ้าเด็กก็30 บาทนะครับ มาผมตอนนี้ก็เดินทางกันครับผม นี่ผมก็นั่งอยู่บนหัวเรือเลยนะครับ นะครับไปยังน้ำตกภูถ้ำพระนะครับผมนี่ โอ้โหเรือทำไมโคงเคงโคงเคงครับโอ้ ตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นนะครับลานนะครับจอดเรือเนาะนะเป็นท่าเรือนะครับผมก็ตรงนี้นะครับจะขี่เรือไปไม่ได้นะเพราะว่าจะเป็นนะครับโขดหินเป็นก้อนหินเยอะมากนะครับนี่ไม่สามารถขี่เรือไปได้ครับแต่จากจุดนี้ไปนะครับก็จะเป็นร่องน้ำใหญ่มากเนาะนะครับเพราะว่าน้ำส่วนมากจะมาทางฝั่งนู้นนะครับผม นี่นะครับ น้ำก็จะมาทางฝั่งนี้นะครับ
ถึงน้ำตกภูถ้ำพระ
โอ้ตรงนั้นมีสะพานด้วยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าสะพานเดินไปไหนนะแต่สะพานเก่ามากนะครับผม
นี่เนาะ คุณอัน
ก็ตอนแรกนะครับกะว่าจะมากินข้าวเที่ยงอยู่ตรงน้ำตกภูถ้ำพระนะผมแต่เปลี่ยนแผนครับผม
300 เมตรถึงน้ำตก
มากินข้าวเย็นนะครับอยู่น้ำตกภูถ้ำพระกัน นะครับหลังจากนะครับ เรือจอดเนาะนะครับขับเรือมาได้นะครับ1 กิโลนะครับแล้วก็เดินอีกประมาณ 300-400 เมตรนะครับผม นะครับเดินทางกันยาวๆครับวันนี้ โอ้ นึกว่าเรามาที่หลังนะยังมีเสียงเรือมาอีกนะครับผม
300 เมตร
ห้ามพกพาอาวุธของมีคมนะครับเข้าไปในน้ำตกนะโดยเด็ดขาดนะครับผมมีป้ายเตือนบักใหญ่เลยนะครับ
นี่ค่ะเส้นทางการเดินทางก็สิเป็นประมาณนี้
เสาพานเขาห้ามพกของมีคมเข้าไปเสาพาน
เฮ็ดจังไดล่ะสันดังข่อย
<laughs> มาคอยถูกมันฮัก <laughs> นี่ครับ
นี่ค่ะพี่น้องมึงไง
โอ้ก็ถือว่าร่มครับผม
ทางยางก็สิเป็นแบบนี้
ไม่แดดนะ พอลงเรือเดินมาสักพักนะครับ ก็นะครับจะมีนะครับนี่เราต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะครับ คนละ 30 บาทนะครับผม อยู่ได้ถึง 4 โมงครึ่งอีกครึ่งชั่วโมง
เอาหวานใจยัง
ไปครับฟ้าวนะครับผมตอนนี้จะ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ นะมีเวลาให้ 4 โมงครึ่งนะครับ เราก็อยู่จนเขาไล่เนี่ยเขาลง <laughs> ไปนะฟ้าวไป
เขาก็จะไปนำเขาเองค่ะ
<laughs> โอ้ พอเดินผ่านนะครับ จุดนี้มาแดดเลยครับผม ก็สรุปนะครับผมก็ค่าข้ามเรือนะครับ คนละ 50 บาทนะผมแล้วก็ค่าเข้าอุทยานนะครับผมคนละ 30 บาทนะครับอันนี้สำหรับผู้ใหญ่เนาะนะครับ ก็จะรวมเป็น 1 คนนะครับผม
วิ่งดีกว่าครับผม
80 บาทนะครับ
วันนี้ เดินทางมาไกลต้องเที่ยวให้คุ้มนะครับ
นะครับภูเขาเป็นภูเขาหินทรายนะครับผม
3 ปีแล้วนะครับที่ ไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับผมนี่ครับผมวันนี้
นะก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้กินข้าวเย็นตรงนี้ไหมนะครับเพราะว่ามีเวลาอีก 30 นาทีเองนะ ไม่ได้เราก็อยู่ให้เขามาไล่แหละนะครับนี่ ตอนนี้นะครับก็เดือดโอ้ย <laughs> มันลื่นนะครับผม
อ๋อรู้จักบ้านผมไหมครับ
ลื่นนะครับ เดินดีๆนะครับ ระวังนะครับผม
บ้านคุณตะโลหลังที่เจ็ดซ้ายมือ
นี่ครับโอ้ โหสวยงามมากนะครับผม ใหญ่มาก โอ้เขาเมืองหมดแล้วป่ะครับ
แต่ย่างครับ
ยังอยู่เนาะ
น้ำตกคนละครับ
โอ้
ฝรั่งไล่หลายสาวฝรั่ง
จับรังลายป่ะครับ ทางเทิงป่ะครับโอ้นะครับเพราะว่าสาวฝรั่งเยอะนะครับไปรีบไปดู
แล้วครับผมน้ำตก
โอ้สวยงามมากนะครับผม ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ นี่ คืออยากให้เห็นนะครับหินใช่ไหม โอ้โห หินนี้ก็สวยงามมากนะครับผม โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นข้างล่างนะครับผมของ น้ำตกภูถ้ำพระนะครับ เราจะเดินขึ้นไปด้านบนได้อีกนะครับผม จุดนี้นะครับ น่าจะเป็นที่เล่นสไลเดอร์นะครับ
เย็นแบบ
โอ้
สบาย ลมพัด
สวยมากเนาะ ก็ดีนะครับผมที่เรามานะครับ มันไม่ใช่ช่วงฤดูที่ฝนตกเนาะนะครับ หินที่เดินนะครับ ก็เลยไม่ลื่นนะครับผม บริเวณโซนนี้นะครับ จะเป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหม เป็นหินทรายเป็นลูกเป็นลูกเลยนะครับ โอ้โหแดดมากวันนี้ 4 โมงเย็นยิ่งแดดร้อนนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับผมก็ฝรั่งแก้เสื้อนะครับ นี่ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ คือบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นลานหินทั้งหมดเลยเนาะ เคยเห็นแต่ในคลิปนะผมพอมาเห็นของจริงนี่คือ มาอลังการมากนะครับ นี่ครับผม โอ้โห น่าจะเป็นจุดสไลเดอร์นะครับจุดนี้ โอ้โหนะครับน่าเล่นมากนะเราก็สไลด์ลงมานะครับ ตามขอบนี้นะครับผม ครับคือโซนนี้นะผม น่าจะเป็นที่มานะผมของชื่อว่าน้ำตกภูถ้ำพระนะครับ เห็นไหมครับด้านข้างนะผมจะเป็น คล้ายๆเป็นเพิงหินนะครับแล้วก็จะมีนะครับ รูปปั้นนะครับ นี่ นะผม สร้างเมื่อ1 มกราคม 2546นะครับผม ก็เป็นเพิงหินขนาดใหญ่นะครับยาวอยู่นะครับผม สวยงามมากนะครับ
ใหญ่มากนะครับน้ำตกภูทับพระ ใหญ่จริงๆครับผม
คือจุดนี้นะครับเป็นแค่จุดด้านล่างนะครับผม จุดไฮไลท์นะครับสวยๆอยู่ด้านบนนะครับผม
เป็นไงน้องแก้วตาเคยมาหรือเปล่าครับผม
เคยมาค่ะแต่นานมาแล้ว
ฮะ กี่ปีแล้ว
ประมาณ5 ปีที่แล้ว
โอ้5 ปี
ป่ะแล้วว่า
ไม่ต่างจากเราเนาะคุณอันมากับผมเนี่ยล่าสุดน่าจะประมาณ
<laughs> 6 ปีหรือเปล่า
6 ปีเลยเหรอ
ใช่
เออน่าจะว่า
6 ปีเลยนะ
อ๋อ คุณมากับผม6 ปีแต่ว่าผมเคยมากับเพื่อนอีกคนนึงประมาณ3 ปี
อ๋อโอเคนะครับโอเคไปเราขึ้นบนป่ะ
แมน ขึ้นบนบอก
ไปไฮไลท์ป่ะ
ไปเล่นสไลเดอร์เขาว่า
เดี๋ยวเพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณ20 นาทีเราไม่น่าจะไม่ได้กินข้าวนี่
อ๋อ
ไปป่ะ
เขาบอกว่าน้ำตกบูรพามีสไลเดอร์แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นอยู่กลัวกางเกงขาดดาก
ผมอยากเล่นมากนะ ใช่
<laughs> พ่อกางเกงเขาตัวละ300แล้วโอ้เล่นสไลเดอร์กางเกงขาดดากนะครับไป
<laughs> ไปไป
มาเดินนะครับ
มองสไลเดอร์อยู่ตรงไหนครับสไลเดอร์
อันนี้เป็นผู้ดูแลนะครับเป็นชาวบ้านเนาะ
ขึ้นบันไดไปนะ
อ๋อคาริสไลเดอร์บนแม่นอยู่นี่บ่
โดยแมนได้เออเดินเลย
บ่แม่นเนาะโอ้ โหฝั่งนู้นนะครับผมต้องขึ้นบันไดไปนะครับ
ฝรั่งเต็มอัดอยู่หันเดียวนี้
โอ้ฝรั่งเยอะครับผมไปดูสาวๆนะครับผม ดูสาวฝรั่งนะ ตรงนี้เขาน่าจะกั้นนะครับเป็นฝายเนาะนะครับให้มีน้ำนะครับผมบริเวณนี้เนาะ นี่ครับผม
เป็นน้ำตก
ตรงนี้นะครับ
สวยมากๆครับผม โอ้น้ำเย็นมากๆครับผม
คือบริเวณนี้นะครับผมจะมีหลุมกุมภลักษ์นะครับเยอะมากเห็นไหมครับ
เออ
นี่ครับผม
เป็นหลุมเนาะ
เป็นหลุมกุมภลักษ์นะครับผม
รวมอุกาบาตเนี่ยน่ะ
น้องหลุมกระบาดบ่ โอ้ลึกน้ำนี่
ว่าเลิกเป็นไดรับเพียง
อันนี้คือใช้เวลาหลายล้านปีนะบริเวณนี้เขาเรียกว่าหลุมกุมภลักษ์ครับ
แน่นอน คุณมารักโอ้คุณอาจมีข้อมูลเป๊ะมากนะครับ
ใช่ หลุมกุมภลักษ์ก็คือน้ำมันจะวนแล้วทำให้เศษหินเศษดินนะวนเป็นวงกลมไง
อ๋อโอ
มันก็เล้ยค่อยๆนะครับเจาะทะลุออกไปนี่โอ้โหฝั่งนี้เยอะมากเลยนะบริเวณนี้
เป็นดุมเลยนะครับลึกมาก
ใช่ไหม คือต้องใช้เวลาหลายหลายล้านปีครับ
โอ
มัน้ต้องวนค่อยๆวนวนขยายออกนะครับ
ไป
นี่โอ้โห
ชาวบ้านบอกมีฝรั่งอาบน้ำไปพี่ไปเร็วผมอยากดู
ไปไปไป <laughs> เดี๋ยวไปดูฝรั่งอาบน้ำนะครับ
ฝรั่งเป็น
อ๋อ
โอ้โห
ผู้ชายค่ะ
นะครับ
ไปตามผู้พาเร็วๆเมนูเด็ดจะไม่ได้กินนะนี่
ไปไปไป
โอ้ยมัน
เพราะว่าเหลือเวลา
สาวบ้าน
สิคำก่อนเนาะแมนแมนค่ะอู้
อีก 20 นาทีครับผม เป็นการเที่ยวแบบใช้เวลาแบบ <laughs> อันนั้นมากเนาะ
เราก็กิน ข้าวไปด้วยเล่นน้ำไปด้วยไปได้หรอแบบนี้
อ๋อกินข้าวไปด้วยเนาะไปโอเค
ข้าวไปน้ำ
คือโซนนี้เป็นหินทั้งหมดเลยนะครับเป็นหินทรายทั้งหมดเลยนะ สวยงามมากนะครับ
แลนขึ้นนี่ก็ได้ได้มันปูนก้นนุ่มขึ้นง่ายอยู่นี่แลนขึ้นเลย
โอ้นะครับ
ใช่หูบไปน้ำแลนขึ้นเลย
ลุงบอกให้วิ่งขึ้นตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องขึ้นบันไดนะครับเป็นทางลัดนะมา
ต้องหัดเร็วขึ้น
นี้ได้เลย
โอ้โห
แบบธรรมชาติเลยบอกโอ้คุณอัน เอาทำเวลาครับผมเหลืออีก20 นาทีสุดท้าย
โอ้นะครับขึ้นทางลัดมาครับมาครับผม
เป็นการเที่ยวแบบเร่งรีบนะครับผม โอ้เนี่ยครับตรงนี้แบบนี้
ระวังเด้อระวังเด้อครับ สูงมากนะครับผม อันนี้คือเป็นหินทั้งก้อนเลยนะครับ โอ้ นี่ครับผม โอ้โห สวยงามมากโอ้โห ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วครับผมจุดไฮไลท์นะครับของน้ำตกภูถ้ำพระนะครับ มันอลังการมากๆนะครับผม คือลบภาพจำของน้ำตกอื่นๆที่ผมเคยไปมาเลยนะครับ มาเจอความยิ่งใหญ่ของจุดนี้นะครับ โอ้โหด้านล่างนะครับมีสาวๆเล่นน้ำอยู่ด้วยนะครับผม นี่นะ สวยงามมากๆนะครับ น้ำตกภูถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ นี่สาวๆเล่นน้ำอยู่ครับผมโอ้โห
5 4 3 2 1 ไป
มาครับผมสไลเดอร์นะครับผม โอ้โห โอ้โห นะครับ โอ้โห นี่มาครับมาแล้วครับ ไหนครับโอ้โห โอ้โห
น้ำมันหน่อยเนาะ
โอ้โหนี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะ โอ้โหน่าสนุกมากนะครับผมไปบอลนี้ไป ไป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 
คุณอันลองบอก
สักรอบไปไปลองครับ
ผมไม่กล้าผมกลัวเกขาด
มาถึงสักข้างเลยนะ
เอาไปคุณอันนั่นลองผม
ไปครับโอ้โห มาแล้วนี้โอ้มายืนบังกล้องได้ยังไงมาแล้วนี้ เฮ้ยอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
อย่าเสียงดัง
อย่าบังกล้องสิ
อย่าเสียงดัง
นี่ครับน้ำตกภูถ้ำพระนะผมถึงแล้วนะ โอ้โหนะครับน้ำตกภูถ้ำพระขาวมากเลยนะ นี่ครับผมสวยงามมากนะครับ โอ้โห
โอ้ยถ่ายคลิปเลย
5 4 3 2 1โอ้ ไปแล้วครับผม โอ้ ไปโอ้ โอ้ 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 ไปไปสิไป ไอ้พี่ พี่ลุก ติด โอ้โหนะครับมันมากนะครับผม เอาเลยครับ ไปโอ้ได้เลย โอ้มันมากนะครับ มาครับผมหลังจากที่นะครับ เล่นสไลเดอร์เนาะนะครับผมสาวภูพานะครับก็มานั่งแอบกินส้มตำอยู่ตรงนี้นะครับพวกเรายังไม่ได้กินนะเพราะว่า กลัวเวลาไม่ทันนะครับผมเพราะว่ามัน จะค่ำแล้วนะครับก็น่าจะลงไปกินด้านล่างนะผมไปนะครับหลังจากเล่นสไลเดอร์เนาะเราก็จะไปเล่นน้ำตกนะครับจุดนี้นะ จุดนี้ก็สวยงามมากๆนะครับผม โอ้โหไม่คิดเลยนะครับถ้าเกิดน้ำเยอะจะขนาดไหนนะครับถ้าเกิดน้ำเยอะต้องเป็นแผ่นแบบเป็นสายแบบ สวยงามมากเลยเนาะ อันนี้ขนาดน้ำน้อยนะครับเนี่ย นะครับโอ้ตรงนี้มีหาดทรายให้เล่นด้วยนะครับ <laughs> โอ้โห ตรงนี้มีหลุมชุบตัวนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะลงไปชุบตัวนะครับ มาผมเดี๋ยวผมจะลงไปชุบตัวก่อนนะครับ ลึกมากนะครับผม ท่าน <laughs> นี่ มาครับเดี๋ยวให้สาวผู้พันลงชุบตัวลงเลยสาวผู้พันลงไปเลย
มันสิบ่เพียงพอพี่บ่
ท่วมหัว
ว้ายบ่ได้แล้วร้อยน้ำก็บ่เป็น
โอ้โหน้ำแรงมากครับ
น้ำตกแรงเวอร์
นี่นะครับผมก็ เป็นอาหารที่เราคิดว่านะครับ จะกินเป็นอาหารเที่ยงนะครับ แต่ก็เป็นอาหารเย็นนะครับ สุดท้ายอาหารเย็นก็ไม่ได้กินนะผมก็น่าจะเอาลงไปกินด้านล่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาเกือบจะ5 โมงแล้วนะครับผมเสียดายมากๆเนาะถ้าเกิดนะครับ ใครอยากมาเที่ยวน้ำตกภูถ้ำพระเนาะสาวพานแนะนำมาแต่เช้าดีกว่าเนาะ
ใช่
มาแต่เช้านะครับผมอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ แล้วก็มีเวลาเล่นน้ำนะครับ พวกเรามาบ่าย 3:30เนาะถึงนี่4 โมงมีเวลาเล่นแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมก็เสียดายมากนะใครมานะครับแนะนำมาตอนเช้าเลยนะครับผม สุดยอดนะครับไปนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับไปปีนภูลังกากันนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมaunคนหลงป่าแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ